กิ้งหน่อยกิ้งหน่อยลูกกิ้งหน่อย เอ้ยกิ้งไปเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่เกมพืชปะทะซอมบี้นะครับไปเราไปลองเล่นกันดีกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยเข้าถูกโบสถ์ไหมวะเอ่อมีสองต้นทานตะวัน ปะ มีห้าร้อยทานตะวันอืมถ้าทำไมมันขึ้นร้อยหนึ่งวะ อ่ะลองดิเขาบอกว่าเป็นภาคฟิวชั่นมันสามารถผสมตัวได้ไหนลองได้ปะ เฮ้ยใส่ได้แต่ถ้าอันนี้ได้ปะใส่ได้ปะวะเฮ้ยใส่ได้ว่าให้มาสองเท่าเหรอ ถ้า shooter ผสม shooter อะ อ๋อเป็นตัวยิงสองอันเฮ้ยภาคนี้เล่นหนุกอะเนี่ยใส่อีกได้ปะ ใส่ไม่ได้แล้วเหรอตัวนี้หนามากเลยนี่หว่าเราต้องใส่ shooter สักสองตัวไหม อ่าเฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ ชิบหายละเดี๋ยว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 เอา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 เลย ใส่ โอ้เสีย รถไปหนึ่งคันไม่เล่นยากนะเนี่ยนี่มันด่านหนึ่งจริงปะวะได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ได้ได้ เนี่ยตัวนี้ดีอ่ะยิงยิงออกมาได้ทานตะวันด้วยอุ้ยได้ทานตะวันอีก อุ้ยยิงออกมาเป็นทานตะวันโคตรดีเลยว่าแต่ยิงช้า โอ้ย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 เยอะเยอะ อ่าตะวันเอาทานตะวันเป็นกระแพงผ่านผ่านผ่าน ไม่เป็นไรถ้วยต่อไป อันนี้คืออะไรอ่ะเชอรี่เหรอใช่ไหมเชอรี่ไอ้ที่ตัวระเบิดนี่ อุ้ย ชี้โคตรเท่อุ้ยแรงมากอุ้ยใช้อีกได้เดี๋ยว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 เยอะเยอะอุ้ยมาเยอะมีตัวกีฬามาอีก บอลอด อุ้ยบอลอดแน่เลย ขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อย บูมเยี่ยมหายไปหนึ่ง ซอมบี้ตัวนี้อึดจังอ่ะ ตายตายเดี๋ยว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  โอ้ยทำไมเล่นยากจัง นาน หลุดไปหนึ่ง อ๋อคืออยู่ใกล้แล้วมันจะระเบิดเหรอ เอาโดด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 ข้ามใช่ปะ โอเคโดดข้ามลองเอาทานตะวันให้มันกระโดดได้ปะมันจะคุ้มไหมวะ อ่ะลองดูดีกว่า กระโดด เยี่ยม ตายตายตายแน่ตายแน่ชิบหายแล้วภาคที่เล่นยากมากกิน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 ไปก่อนกินไปก่อนกินเยอะๆนะระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ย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  อ้าว อ้าว โอ้ยได้อยู่ อ่าสามร้อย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 เขาสามร้อยอันนี้ทูดาวอยู่เร็ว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 ขอสามร้อยขอสามร้อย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 นี่แค่ด่านสองแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ทันเฮ้ยสามร้อย เยี่ยมเยี่ยมไปถ้วยโอ้โหด่านสองไป มีอุ้ยแล้วว่ามันแล้วว่ามันควรจะวางทานตะวันสองอันก่อนปะ ไม่ควรวางอันเดียวใช่ไหม น่าจะใช่เลยเนาะทุกคนควรวางสองอัน อ่ะฮะ นี่อันนี้คืออะไรอะหนึ่ง ใช่ ตัวนี้ตัวใหญ่มา ตัวนี้ อ่า อุ้ยเริ่มเริ่มเป็นละ เริ่มเป็น เดี๋ยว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 ไอ้นี่มา ไอ้หัวมา ไอ้หัววางวางวางเดี๋ยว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 อ่าสองต้นเฮ้ย ตัวกระโดดก็มา ข้ามข้ามข้ามไปก่อนได้ไหมเอ้าทำไมเราไม่วางวอลนัทวอลนัทไว้กันตัวนี้ว่ะใส่ ถ้าใส่สองอันเป็นไงอ่ะ อุ้ย อ๋อ ถ้าใส่สองอันมันกิ้ง เดี๋ยวถ้าเรา เอ่อ ใส่เนี่ย อ๋อ มัน แล้วมันยิงกิ้งไปด้วย เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี ใส่ได้ปะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ใส่ดีน่าจะคุ้มเนาะ ใส่ดีกว่า นี่ ตัวระเบิดไป อ๋อ มันให้ทานตะวัน แล้วมันก็กันไปด้วย เฮ้ย แล้วถ้าใส่กับเชอร์รี่อะ เชอร์รี่เป็นไงวะ ใส่ไม่ได้ อ๋อ เป็นวอลนัทระเบิด กินหมดน่าจะระเบิดแน่เลย เอ่อ ยิงไวด้วยนะ แต่ว่า damage น่าจะเบา นี่ หนึ่ง สอง สามตัว หายไปเลย สามตัว ต้องให้วอลนัทกิ้งแล้วไหม ถ้าเยอะอย่างนี้ วาง อ่า ไม่ดีกว่า เอ่อ ทานตะวันเหรอ ไม่เอาดีกว่า นี่ ไป โอ้โห โคตรแรง แรงเวอร์ มาเยอะมาก มาเยอะมาก ระเบิดไป เดี๋ยวตัวสุดท้าย ไป ได้ถ้วยอีกหนึ่ง จำได้ว่าตัวนี้เป็นตัวระเบิด ตัวนี้ผสมได้ด้วยเหรอ ผสมกับตัวอะไรอ่ะ ลุงหนังสือพิมพ์ ตัวธรรมดา ตัวกระโดด ตัวหมวกเหล็ก แล้วก็ตัว อ่า มาปุ๊บ เราลองใส่ดูดิ อุ้ย เท่มาก กูเจ๋งเลย โคตรดีเลยอ่ะ อันนั้นมีประโยชน์มาก อันนี้ใส่นี่ไป ใส่นี่ไปแล้วกัน ใส่ไป จะขึ้นทันไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นทันไหมวะ ขึ้นทันแหละ ภาคฟิวชั่น ภาคนี้น่าจะสร้างโดยคนจีนแหละ ดูทรง ระเบิดไปเลย นี่ อันนี้ระเบิดไปไงอ่ะ เวอร์มาก เวอร์มาก ใช้ได้ปะ เฮ้ย ใช้ได้ อ๋อ มันจะระเบิด อ๋อ ถ้าคือมันคือร่างนี้มันจะระเบิดเหรอ ใช้ได้ ใช้ได้ เห็นว่าผสมกับไอเชอรี่ได้ใช่ปะ อ่า เดี๋ยวเราเราเชอรี่ ผสมกับเชอรี่ อ๋อ มันจะขยายตัว อ๋อ มันระเบิดขยายตัว ใส่ได้ปะ อ๋อ ขยายได้อีก โอ้โห ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอ้ แต่มันไม่โผล่ อ่า ถ้างั้นให้มันโผล่ต้อง ต้องงี้ไหม ให้มันโผล่ แล้วมันใส่กับทานตะวัน เฮ้ย ใส่กับทานตะวันได้ด้วย แต่ว่าน่าจะให้ทานตะวัน อ๋อ ให้ทานตะวันด้วย เดี๋ยว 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 มันเยอะ มันเริ่มเยอะ นี่แน่ กิ้งหน่อย กิ้งหน่อยลูก กิ้งหน่อย เอ้ย กิ้งไปเลย เอ่อ กิ้งกิ้งกิ้งเราจะตายกิ้งหนีเลย ระเบิด อ่าฮะ อ๋อต่อไปตัว มังกร ไว้คราวหน้าดีกว่า